โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็ วันนี้ก็เปลี่ยนแนว แอปอัดคลิปบ้างเนาะเพราะว่าแอปอัดคลิปเดิมเนี่ยมัน เหมือนจะภาพไม่ชัด แล้วก็มันมีอะไรบางไม่รู้อ่ะเวลากดนะครับผมก็ อันดับแรกก็ต้องปรับเสียงนิดนึง โอเคก็เสียงก็จะเบาๆนะผมก็เอออันนี้อันนี้น่าจะพอดีแล้วนะ อ่าจัดจานดับนะ เรามาลองเล่นกันเลยนะผมก็ อันนี้ผมก็เคยเล่นนานแล้วแหละก็อยากลองเล่นอีกรอบครับมาดูว่า สนุกหรือเปล่าครับผมก็ โหไม่ได้เล่นนานจริงนะถ้าไม่เชื่อ เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ ที่วิ่งอยู่โอ้ชื่อ มีอะไรบ้างเนาะ เลือกบทบาทอืมบทบาทนายอำเภอ นายอำเภอไม่ค่อยอยากเล่นว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราสุ่มเลยแล้วกันครับเพราะว่าถ้าถ้าเลือกนายอำเภอโอกาสเป็นตัวแฝงก็น้อยแล้วนะ โอเคก็ เอานายอำเภอ โอเคครับตอนนี้ก็ได้เป็นผู้ทำนายนะผมเออ ผมได้เป็นผู้ทำนายนะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไม่ได้ โอเค มันมันอาจจะค้างนิดนึงนะผมก็ ก็นะ แปลกแปลกแปลก แปลกแปลกแปลกละแปลกละ สีชมพูแปลกๆวะ สีชมพูแม่งแปลกๆนะแต่เหมือนไม่มีอะไรหรอกครับก็ อาจจะคิดเองก็ได้นะใครไปรู้ เอ้ยแต่ผมเป็นผู้ทำนายนี่เออ สีชมพูนะผมดูแล้วนะเมื่อกี้ทุกคนก็ช่วยดูช่วยจำนิดนึง ทุกคนก็ช่วยดูหน่อย เอ้าอ่ะอันนี้อ๋อ เฮ้ยไม่มีใครแก้จริงหรอ
โอ้
โอ้โทษเลยครับ
ไวซะเหลือเกินกูเป็นหมอ กูคืนรักษาคนไข้กูเป็นหมอ
หนึ่งชิ้นสำหรับหุ่นกระบอกในคอล
กูเป็นหมอ
นักเชิดหุ่น
เลกชันของฉัน
โอ้โห
ให้รักษาใครเลย
ชื่อมันอัปมงคลครับผม ต้องเปลี่ยนนี่นะครับผมอันนี้น่าจะ แบบไม่อัปมงคลนะครับแต่หนักกว่าเดิม อ่าเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ อันนี้ผมไม่รู้นะใช้ตัวอัดเสียงใหม่ไม่รู้มันจะเอ้ไม่ใช่ตัวอัดเสียงตัวอัดวิดีโอใหม่ก็ จะดีหรือเปล่านะครับเอาง่าย ภาพจะชัดไหมเสียงจะชัดเสียงจะดีไหมครับก็อันนี้ไม่รู้นะ นักวางพึงไป เฮ้ย flashbang สวย flashbang ทำอะไรวะผมลืมไม่ได้เรียนนาน flashbang รีบใช้ flashbang แล้วก็อ๋อเหมือนเหมือนพวกฆ่าอุ้ยมันฆ่าได้เลย เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แสงแฟลชโอเคเราเราจะเหนือกว่าตัวอื่นก็คือเราสามารถใช้แสงแฟลชได้นะแล้วเราต้องทำอะไรตอนนั้น อ๋อเราไม่ต้องทำอะไรนะผมก็ก็แค่ กำจัดลูกเรือนะ ไหนวะไอที่แก้ใช่แก้ตรงนี้วะมั่วเดี๋ยวมันก็หาว่านี้นะ เออเรามาแก้ตรงนี้ดีกว่าครับเนียนๆเดี๋ยวเขามีใครมาแก้ด้วยแล้วก็โจมตีเลยนะผมก็ ไม่รีรอนะ แต่ผมก็ เออเอาดิ เฮ้ยชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายละ จุกจุก เอาเฮ้ย เกือบเกือบ ขึ้นมาก่อน แบบเนียนเนียน เนียนเนียน เนียนเนียนครับผมเนียนเนียนไม่รู้จะโดนจับได้หรือเปล่านะ เออ ต้องรอดูนะครับผม เอ้ยอันอันนี้ผมปิดไมค์อยู่ใช่ไหมมันไม่ได้ยินใช่ไหม ก็กลัวอยู่ไงเมื่อกี้อ่ะ ผมกำลังพูดอยู่เลยอ่ะ ที่เกียรีเอ้ยแล้วผมได้พูดคนแรกใช่ป่ะเมื่อกี้อ่ะ หรืออะไรผมงง มันสมพูดเหรอ แต่ผม ปิดปิดไมค์ตัวเองอยู่นะเห็นไหมสีแดง นะครับผมก็ มันพูดอะไรวะ ไม่ได้ยินว่ะทุกคน เขียนไปก่อนนะเผื่อมันแบบอันนี้นะ เผื่อมันไปทั่วครับเดี๋ยวมันมาเดินผมนะเออ อ๋อไอ้เฮียดูชื่อชื่อไอ้สีแดงอีกคนดิไม่มีใครโหวตเลยเหรอตอนเนี้ย ถ้าผมโหวตคนแรกก็เสี่ยงโดนอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครพูดนะครับผม เดี๋ยวม่วงต้องเป็นคนค่ะอุ้ย มีคนเดามีคนเดา อันอันนี้อันนี้น่าจะโดนเองไม่ก็ มีคนเดาหรืออะไรครับงง สีม่วงนะสีสีม่วงก็ลองดู จะลองดูสีม่วงตามที่มันว่านะเฮ้ยไม่ติดว่ะ แต่ผมว่านะไอตัวไอตัวเอ้ยเราต้องฆ่าตัวที่โบ้ครับมันมันดูมันดูยังไงวะ มันดูแชทแชทได้ไหมอ่ะตอนเนี้ย ตอนกำลังเล่นอ่ะ เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยอยู่กับเพื่อนเราดีกว่านะ โอเค เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆครับสีม่วงเอ้ยสีม่วงมันมันเหมือนมาได้ไงอ่ะ แปลกๆอ่ะ อันนี้มีคนดูกล้องวงจรปิดหรือเปล่าครับผมก็ นะ ทำทรงมาแบบทำภารกิจอะไรอย่างงี้เนาะ เนียนๆนะผมเนียนทำภารกิจไปว่างั้น เดี๋ยวจะโดนเล่นนะครับผม เอ้ยแต่แต่มันคืบหน้ากันอยู่นะ เราต้องแบบ กำจัดอ่ะเออ อุ้ย ปิดก่อนปิดปิด ปิดประตูแล้วไงต่อแล้วมีแล้วมีใครอยู่ไหมเนี่ย อุ้ยมีใครไหมเนี่ยอุ้ยไม่มีเลย ชิบหายละ ตอนนี้ผม ผมจะโดนสงสัยไหมเนี่ย อุ้ย เฮ้ยมันดูแชทเก่าได้ป่ะเอ้ย สีเหลืองผมต้องฆ่าสีเหลืองครับสีเหลืองมัน รู้ดี แป๊บหนึ่งไมค์มันสุ่มแป๊บหนึ่งเอ้ยแม่ไมค์มันกำลังมาผม เฮ้ย ไม่อ๋อไมค์มันเป็นแบบ มันไม่ได้ลงมาเรียงไงแต่มันแบบเป็น เป็นอะไรวะ ประมาณหน้ากระดานเนาะเฮ้ยผม ฉันอยู่กับสีชมพูโอ้โหแล้วมึงจะไอ้เหี้ยถ้ามันสงสัยสีน้ำเงินมันก็ต้องสงสัยผมด้วยน่ะ มีโจ๊กเกอร์อย่าโหวตมั่ว ข้ามอย่าโหวตมั่วอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยมันกำลังเล็งมาผมหรือเปล่าก็ ไม่รู้นะมันพิมพ์อยู่แน่เลย โอ้ยไม่ไม่พิมพ์ละไม่พิมพ์ละ โหวตเลยโหวตเลยโหวตครับกูโหวต สวยดีดีนะผมไม่โหวตคนนะเมื่อกี้เกือบโหวตคนถ้าโหวตคนคือมันสงสัยผมแน่ เอาดิเหี้ยเกือบ โอเคไม่มีใครถูกโหวตออกข้ามนะผมเหี้ย เอาจัด ชิบหายละ ผมผมจะฆ่าตัวเอ้ยสีเหลืองต้องหาสีเหลืองดิ สีเหลืองนะมันเป็นเป้าครับผมขอบอกเลย สีเหลืองอยู่ไหนวะเอ้ยไอ้เหี้ยสีเหลือง โป๊จัด สีเหลืองนะผม เหี้ยสักทีสักที ไอ้เหี้ยชนะ เฉยอ่ะเฉยอ่ะ เฮ้ย เพื่อนเพื่อนผมนี่มันรู้รู้มือจริงๆอ่ะ อันนี้คือผมอัดอัดคลิปสั้นแล้วก็เอาไปตัดเพิ่มอีกก็คือตัดย่นเวลาก็ สั้นกว่าเดิม แต่ถ้าในคอมก็คืออัดยาวๆปุ๊บแล้วก็ตัดมันก็จะอยู่ปานกลางละเออก็ดี มีอะไรให้กดเอ้ยนี่ไง เอาได้ปะเนี่ย คืออะไรอ่ะโอ้ช่างมัน มันมีบทบาทอื่นปะเนี่ย ไม่มีว่ะอุ้ยอันอันนี้บทบาทปะเนี่ย อุ้ยบัตรบทบาทว่ะ ไอเทมนี่หรือเปล่า ไว้ใช้ สามอันเหรอ ได้ปะเนี่ย อุ้ยแจ่มแมวแจ่มแมวอย่างนี้ พี่ก็ขอเล่นหลายๆรอบได้อยู่ แจ่มแมวเฮ้ยตัวแฝงถ้าไม่ได้คือแบบดวงอย่างกุดอะอย่างสั้นแบบ อย่างหมา มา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 
ครับ เป็นรูปเรือที่ทุกคนครับ
เนี่ยมันค้างนะเพราะว่า แรมแรมเครื่องผมเป็นแรมสามเอง หาชื่อหาชื่อ
ลูกเรือทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม
อุ้ย สวย
เพราะฉันอยู่ที่นี่แล้ว
เออดีนะไม่ไม่ได้เป็นลูกเรือไม่ได้เป็นอะไรนะ มันก็น่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าโอกาสได้เป็นนะครับผม ยังไม่มาอีกเหรอเพื่อนอุ้ยมาช้ามากโทรศัพท์ผม อุ้ยกดไม่ได้ แล้วผมจะผมฆ่าได้เลยใช่ไหมเนี่ย หรือว่าต้องรอไฟมาก่อน เอ้าแล้วมึงไปแก้เองโอ้จะบ้าตาย ไอ้เหี้ยมันมันมันรู้แน่เลยเฮ้ยไอ้เหี้ยเราเราเมื่อกี้มันเข้ามาแล้วอ่ะแล้วผมจะกดฆ่าแล้วมันไม่มันไอเนี่ยโผล่ด้านนอกอ่ะ ต้องเนียแล้วเจอศพที่ไหนอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ย
ผมสงสัยสีม่วงอ่ะ เมื่อกี้ก่อนห้องจะปิดอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
ปิดประตูขังผมแล้วก็จะฆ่าผม
เฮ้ยรอดเอ้ยสีสีส้ม สีส้มผมผมต้องเอาสีส้มนะเพราะมันถ้าฆ่าสีน้ำเงินอ่ะมันจะแบบ มันจะบอกว่าเอ้าไอ้เหี้ยนี่จะฆ่าปิดปากอย่างนี้ สีเหี้ยแล้วผมพูดไปเมื่อกี้สีส้มมือ สีส้ม เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม
อะไรวะ
ใครเพะเราเพะปะเนี่ย
ว่าแล้วสีม่วงโอ้
เฮ้ยชนะ ชนะเฉย เรียบร้อย เรียบร้อยชิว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 ๆกูว่าจะฆ่าไอตัวสีส้มมา
สัญญาเลยว่าจะไม่มีใครมีชีวิตรอดไปได้